สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับวันนี้อยู่เกม Girl Frontline ภาคที่สองทุกคน ก็ในคลิปนี้ฮะผมจะมา เปิดกาชาอาวุธนะครับของน้อง Suomi นะครับ ก็ก่อนเปิดนะครับอธิบายฟังนิดนึงคือมีคำถามมากมายเลยว่า น้อง Suomi จะเอาอาวุธหรือจะเอา เอส เอ็ม หนึ่ง ก่อนดีนะครับถ้าผมบอกงี้ว่าแบ่งเป็นสองสายแล้วกันถ้าสายเติม ถ้าถ้าไหวทั้งคู่เอาทั้งคู่เลยครับเพราะว่าน้อง Suomi ใช้ยาวมากๆจริงๆนะครับเซิร์ฟเวอร์จีนตอนนี้เปิดมาหนึ่งปีแล้วก็ยังใช้น้อง Suomi อยู่นะครับไปทุกตีไปทุกคอนเทนต์นะครับสำหรับน้อง Suomi แต่ถ้าเกิดว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแนะนำให้เอาปืนก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าปืนเนี่ย มันได้ตัวความสามารถนะครับเรื่อง Attack หนึ่งเลยจะเห็น Attack เปอร์เซ็นต์ของปืนที่แถมมานะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ damage ตัว ท่าของน้องเขานะครับแรงขึ้น damage ควบแน่นแล้วก็โล่หนาขึ้นครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนใครที่ งบไม่ถึงนะครับใช้ปืนสีม่วงในตู้นี้ได้นะครับอาจจะลองสุ่มสักสิบโลถ้าออกก็ใช้ปืนนี้ได้เลยนะครับสำหรับสายฟรี หรือใครที่มี Suomi ซี หนึ่ง แล้วแล้วเก็บโลเปิดปืนไม่ทัน ก็ใช้ อาวุธอันนี้ได้เหมือนกันนะครับ มันจะตกลงไปนิดนึงเรื่อง damage แล้วก็ความหนาของโล่นะครับแล้วก็ตัว damage ควบแน่นไม่มีนะครับแค่นั้นเอง นะก็ถือว่าไม่ได้ต่างกัน มากมายนะครับถ้า damage ก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าโล่ก็หนาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็นิดๆหน่อยๆนะครับส่วน Suomi ซี หนึ่ง เนี่ยจะได้ในเรื่องของการ heal แล้วก็ความหนาของโล่ด้วยเช่นกันนะครับก็ถ้าไม่ตายน้องก็จะ heal ได้ด้วยนะนอกจากที่แบบจบ turn แล้วมัน regen เลือดอยู่แล้วนะครับตรงนี้ ก็แนะนำครับถ้าไปได้ ซี หนึ่ง กับอาวุธจะดีนะครับอ่าวันนี้ผมเปิดอาวุธให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะ ตรงนี้อาวุธก็จะมี pity rate นะครับจริงๆเขาเขียนว่าเจ็ดสิบครั้งแต่ว่าโดยเฉลี่ยน่าจะประมาณห้าสิบก็น่าจะเริ่มที่จะได้แล้วนะครับโอกาสออกอาวุธหน้าตู้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน เอาล่ะ ลุยครับ สิบโลแรกขออาวุธ น้อง Suomi เลยได้ไหมจ๊ะ ฟ้ามาเลย <laughs> อู้อาวุธม่วงไม่ใช่ของน้อง Suomi นะครับอันนี้ปืนพก เคยมีแล้วด้วยนะฮะ เอาละครับต่อครับโลที่ ยี่สิบฮะ มาปืนท้อง ยังฮะ โอ้นี่ยังไม่ได้ปืนของน้อง Suomi ที่เป็น เอส อาร์ ด้วยนะฮะ โอเค ยี่สิบโลผ่านไปครับปืนยังเงียบอยู่เลย อ่ะ โลที่สามสิบแล้วนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ลุยครับผม ฮึบ ได้แล้วยังเนี่ย น่าจะยังนะครับตรงนี้ โอเคไม่ชูนิ้วอย่างนี้ม่วงไปสิครับผม โอ้นี่ไงมาแล้วปืนน้องซูมิแต่เป็น เอส อาร์ นะฮะ <laughs> โอ้มาแรกเลย โอเคครับสามสิบโลผ่านไปโลที่สี่สิบครับทุกคน ปืนน้องซูมิต้องมาแล้วแหละสีทอง อือหือยังอีก ลึกมากครับ โอ้โหปืนซ้ำด้วยอันนี้ โอ ที เอส ของกอซ่านะครับปืนนี้ เอาล่ะสี่สิบผ่านไปครับโลที่ห้าสิบแล้วทุกคนคลิปนี้สนับสนุนโดย GameStation Topup ร้านเติมเกมราคาน่ารักบริการรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมาแล้วล่ะจุดนี้ ฮึบ โอ้โหยังไม่ออกอีก ลึกมากครับผม ได้ปืนของ <laughs> ลิทาร่าโอ้โห เอาล่ะทุกคนน่าจะ pity rate แล้วนะครับตรงนี้โลที่หกสิบแล้วนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ มา Unspoken Mission ฮึบ นั่นแหละมาแล้วสีทอง หกสิบโลครับดูซิว่าออกโลที่เท่าไหร่ครับตรงนี้ ทองครับผมปิ้ง อันนี้ปืนเนมิสิสนะครับ สามนี่ไง โลที่ห้าสิบสามครับทุกคน Unspoken Mission เรทออกที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนอ่า มีเบิ้ลหรือเปล่านะอันนี้ห้าสิบสามโลนะครับทุกคนบอกแล้วว่า pity rate มันจะมันเข้าประมาณห้าสิบครับอาวุธมันจะต่ำกว่าตัวละคร ประมาณสิบ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบไม่ออกอันออกแค่อันเดียว <laughs> โอเคมาโลที่ห้าสิบสามครับ ตรงตัว โอเคอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็โอกาสได้เยอะอยู่นะครับตรงนี้ เอาละครับก็ได้ปืนของน้องซูมิมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็น้องซูมิก็จะ damage แรงขึ้นแล้วก็โล่หนาขึ้นด้วยนะตรงนี้ครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่เข้ามารับชมด้วยนะครับแล้วก็ฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย